ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กลุ่มของเราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง anti การใช้ antibiotic ในคนไข้ acute appendicitis ค่ะ Extern นันทนัทค่ะ
Extern นิชาค่ะ
ค่ะ ก็อย่างที่เราทราบกันดีนะคะ ว่าในปัจจุบัน gold standard ของการรักษา appendicitis คือการทำ appendectomy แต่ในปัจจุบันเนี่ยก็ได้มีการศึกษามากมายเกี่ยวกับการใช้ antibiotic เข้ามารักษาค่ะ ว่ามีผลที่แตกต่างกันหรือไม่อย่างไรค่ะ ก็กลุ่มของเราขออนุญาตนำเสนอ paper ที่ได้เราได้ไปหามานะคะ ค่ะ paper แรกค่ะก็คือ CODA Collaborative ค่ะ เป็น randomized control trial ที่เทียบ antibiotic กับ appendectomy โดยเก็บข้อมูลตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ถึง สองพันยี่สิบ ค่ะ ก็คือโดย outcome ที่เขาวัดนะคะ ก็คือเป็น สามสิบ day Europe เขาใช้ สามสิบ day European Quality of Life five Dimension Questionnaire มาวัด มาวัดสอบถามคนไข้อะค่ะว่าว่าหลังได้รับการรักษาเนี่ย สามสิบ วันให้หลังเนี่ยคนไข้มีปัญหาอะไรบ้างค่ะ ซึ่งผลนะคะก็คือใน สามสิบ วันเนี่ย antibiotic ไม่ได้มีข้อด้อยกว่าการรักษาด้วย appendectomy ค่ะ ค่ะสำหรับ secondary outcome นะคะ ก็คือพวก pain tenderness แล้วก็ fever ค่ะ ก็พบว่าใน สอง กลุ่มนะคะ ไม่มีความแตกต่างกันค่ะ แต่ก็คือเมื่อเราติดตามไปทั้งหมด เก้าสิบ วันเนี่ย พบว่าจะในกลุ่ม antibiotic เนี่ยมี ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ของกลุ่ม antibiotic อะค่ะ ได้ไปทำ appendectomy โดย สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เนี่ย คนไข้เนี่ยมี appendicolith ค่ะ แล้วก็อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็คือไม่ได้มี appendicolith อะไรค่ะสำหรับ length of hospital stay นะคะ ก็คือกลุ่มที่ได้ antibiotic เนี่ย ส่วนมากเนี่ยก็คือมักจะได้รับยาแล้วก็กลับไปรักษาตัวที่บ้านค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือทำให้คนไข้เนี่ยมี shorter length of hospital stay ค่ะ แต่ก็คือพบว่ากลุ่มคนที่ได้ antibiotic เนี่ยมีโอกาสกลับมา visit ที่ emergency department มากกว่า appendectomy ค่ะสำหรับ paper ต่อไปนะคะ ก็คือเป็น systemic review ค่ะ กับ meta analysis เปรียบเทียบ non operative กับ antibiotic ค่ะ ก็พบว่า cause of mortality rate ใน สามสิบ วันหลังได้รับการรักษาเนี่ย ผลการรักษาเมื่อเทียบกันเนี่ยไม่มีความแตกต่างกันทางสถิติเลยค่ะ แล้วก็สำหรับ major adverse effect นะคะ ก็คือ antibiotic เนี่ยก็คือไม่ได้ non ก็คือไม่ได้ significant ในในการ lower percentage of major adverse effect ค่ะ แล้วก็ length of hospital stay and cost analysis เนี่ยก็คือพบว่า surgical significant ในในการ shorter length of stay มากกว่าค่ะ แต่ก็คืออย่างที่ได้กล่าวไปใน paper ที่แล้วนะคะ ก็คือ recurrent rate of appendicitis เนี่ย ก็คือใน paper นี้ก็พบเช่นกันว่า จะมีทั้งหมด สิบแปดเปอร์เซ็นต์นะคะ ที่คนไข้เนี่ยกลับมาด้วย appendicitis ในกลุ่มที่ให้ antibiotic ค่ะ สรุปสำหรับสอง paper นะคะ ก็คือไม่มีความแตกต่างกันในเรื่องของความสำเร็จในการรักษาในช่วงระยะแรกค่ะ แต่ก็คือคนที่ได้รับการรักษาด้วย antibiotic เนี่ยมีแนวโน้มจะได้ผลดีกว่าในการในกรณีที่มีการติดตามระยะยาว เพราะว่าการผ่าตัดเนี่ยก็คือเป็นการเพิ่มความเสี่ยงค่ะ ค่ะก็เราแต่ก็คือต้องชั่งน้ำหนักด้วยเช่นกัน เพราะว่าการการใช้ antibiotic รักษาเนี่ยก็คือจะมีจะมีโอกาสเป็น recurrent appendecto recurrent appendicitis ค่ะ
ค่ะ และสำหรับ paper นะคะที่เป็นข้อไม่สนับสนุนในการใช้ antibiotic ค่ะ paper แรกนะคะก็คือเป็น Umbrella Review ค่ะ ซึ่งจะรีวิวจากโดยใช้ PRISMA Guideline นะคะ แล้วก็ Umbrella Review Approach ค่ะ โดยรวบรวมข้อมูลจาก สิบแปด Systemic Review นะคะ ซึ่ง paper นี้ก็คือจะดูเกี่ยวกับ efficacy รวมถึง safety ของการทำ non-operative management ในผู้ป่วยที่เป็น uncomplicated acute appendicitis ค่ะ ซึ่งผลที่เห็นหลักๆ จะมีทั้งหมด สาม อันในด้านขวามือนะคะ ก็คือในเรื่องของ treatment failure rate ค่ะ ซึ่ง treatment failure rate ก็คือจะดูจะรวบรวมทั้งหมดในหลายกลุ่มนะคะ ก็คือกลุ่มที่ need appendectomy หลังจาก discharge ไปแล้ว หรือกลุ่มที่ increasing หรือมี persistent symptom ค่ะ หรือกลุ่มที่จะมี develop เรื่อง serious complication เช่น perforate นะคะ ส่วน part ที่สองอะค่ะ ก็คือจะเป็น complication rate นะคะ ที่เกิดจาก non-operative management part ที่ สาม ก็คือจะเป็นเรื่อง hospital stay ค่ะ ซึ่งจะเห็นได้ว่านะคะ ผลก็คือการใช้ antibiotic หรือ non-operative management ค่ะ จะมี treatment failure rate มากกว่า แต่ในส่วนของ complication ก็จะน้อยกว่าแบบที่ทำ appendectomy ค่ะ ส่วน hospital stay ก็คือจะพอๆกันนะคะ และในส่วนของ paper ที่ สี่ นะคะ ก็คือ paper ที่เป็นการใช้เอ่อแปด randomized clinical trial นะคะ มาทำ meta analysis ค่ะ ซึ่งจะเป็นการ compare ระหว่าง antibiotic therapy กับ appendectomy นะคะ ในผู้ใหญ่ที่เป็น uncomplicated acute appendicitis ค่ะ โดยผลที่พบนะคะ ก็พบว่าตัว complication กับ length of stay เนี่ยไม่ได้แตกต่างกันอย่างชัดเจน แต่ว่าการใช้ antibiotic อะค่ะ มีผลเป็น significant reduced treatment efficacy เลย ก็คือ อาร์ อาร์ คือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ค่ะ รวมถึงคนที่ใช้ antibiotic อะค่ะ มีจำนวนมากกว่าถึง หก เท่าในการที่จะต้องกลับมา readmission ใน hospital แล้วก็มี incidence นะคะที่เกิด applicated appendicitis complicated appendicitis นะคะ ในผู้ป่วยที่ fail antibiotic ค่ะ เมื่อเทียบกับ appendicectomy ค่ะ โดยรวมแล้วนะคะ ฝั่งที่ไม่สนุบสนับสนุน antibiotic นะคะ ก็คือได้ผลว่าเรื่อง treatment efficacy อะต่ำกว่าการทำ appendectomy แล้วก็ทำให้ผู้ป่วยต้องกลับมา readmission ในโรงพยาบาลซ้ำค่ะ
ค่ะ ก็คือสรุปแล้วนะคะ เราสามารถรักษาคนไข้ acute appendicitis ด้วย antibiotic ได้หรือไม่นะคะ กลุ่มของพวกเราก็คิดว่าได้โดยพิจารณาเป็นหลายๆ คนไปค่ะ ก็คือจาก paper ที่ได้กล่าวไปในข้างต้นเนี่ยพบว่า success rate ในช่วง สามสิบ วันแรกเนี่ย ก็คืออาจจะมี paper ที่บอกว่าต่างกัน แล้วก็ไม่แตกต่างกันค่ะ เพราะฉะนั้นก็คือคิดว่าขึ้นอยู่กับการ advice ของคนไข้ค่ะ แล้วก็สำหรับกลุ่มที่ใช้ antibiotic นะคะ เราก็จะต้องอาจจะต้องแนะนำคนไข้ไว้เลยว่าอาจจะมี higher recurrence rate มากกว่าค่ะ แต่แต่กลุ่มของพวกเราก็คิดว่าในกรณีที่เป็นแบบ COVID situation หรือว่า pandemic ต่างๆ นะคะ การให้ antibiotic ก็เป็นทางเลือกที่ดีเพื่อที่เราจะได้แบบ spare เตียงไว้สำหรับคนไข้กลุ่มอื่นค่ะ แล้วก็สำหรับการทำ appendectomy นะคะ ก็คืออาจจะมี long term complication of surgery ได้ค่ะ แต่ก็คือในบางอย่างก็เหมาะกว่าอย่างเช่น กรณีที่คนไข้เป็น appendicolith ค่ะ
และใน part ที่ สาม นะคะ เราจะมาดูกันว่าโควิด pandemic นะคะ มี impact อย่างไรบ้างกับ acute appendicitis ค่ะ โดย paper แรกนะคะ จะเป็น retrospective review ค่ะ โดยจะเอาข้อมูลจาก South Western Sydney Local Health District นะคะ ซึ่งเป็นเอ่อที่ที่มีกะมี highest case นะคะ รวมถึงมี rate ของ admission แล้วก็ death ระหว่างที่มี Delta แล้วก็ Omicron wave in New South Wales นะคะ โดย paper นี้ค่ะ ก็จะรีวิวจาก medical record ย้อนหลังในช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง นะคะ เทียบกับปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ ในช่วงก่อนโควิดค่ะ โดยจะดูว่ามี impact ของ on of pandemic ของของเรื่อง surgery service ในคนไข้ผู้ใหญ่นะคะ ที่เป็น acute appendicitis หรือไม่ค่ะ ซึ่งผลนะคะก็คือพบว่าผู้ป่วยอะค่ะได้รับการใช้ imaging มากขึ้นก็คือตัว ซี ที แล้วก็มีการลดลงของการใช้ clinical diagnosis ค่ะ จากการวิเคราะห์ก็คือพบว่าแพทย์อะค่ะจำเป็นที่จะต้องมี evidence ที่ชัดเจนในการที่จะเอาผู้ป่วยมา admission รวมถึงใช้ hospital resource นะคะ แล้วก็ผู้ป่วยอะค่ะมี higher threshold ในการที่จะมาโรงพยาบาล เพราะฉะนั้นนะคะก็เลยจะใช้ imaging มากขึ้น แล้วก็ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าผู้ป่วยเป็น acute appendicitis จึงจะ admit เข้ามาในโรงพยาบาลค่ะ รวมถึงเรามี higher rate นะคะที่จะ detect complicated appendicitis ได้ค่ะ จากที่พูดไปก็คือเราอะมีการใช้ ซี ที มากขึ้น ทำให้ detect ได้มากขึ้นนะคะ รวมถึงผู้ป่วยอะค่ะมีความกลัวที่จะมา contact ในโรงพยาบาล ทำให้เกิดการ delay presentation จึงอาจทำให้มี complicated appendicitis มากขึ้นค่ะ และใน paper ที่ สอง นะคะ ก็คือเป็น paper ที่เป็น systemic literature นะคะ โดยเอามาจาก PubMed Embase แล้วก็ Cochrane Database นะคะ มาทำ Meta Analysis มีทั้งหมด สี่สิบหก study ค่ะ ซึ่งผลนะคะก็คือดังที่โชว์ในภาพนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่าง ก็คือบางอันที่น่าสนใจค่ะ ก็คือพบว่า appendectomy rate นะคะ ลดลงค่ะ เนื่องจากเรามีการใช้ antibiotic มากขึ้นในสถานการณ์ที่มีโควิด pandemic ค่ะ รวมถึงจะเห็นได้ว่าเราสามารถ detect complicated appendicitis ได้มากขึ้นค่ะ แต่การใช้ antibiotic นะคะ ใน paper นี้ก็บอกว่าเราไม่ได้มี outcome แน่นอนค่ะ โดยการโดยในแต่ละรีวิวที่เราที่ paper นี้นำมาบอกนะคะ ก็คือไม่ได้บอกว่าคนที่ใช้ antibiotic เนี่ยมี relapse ออกของ appendicitis เท่าไหร่ หรือว่าต้องไป surgery ใหม่หรือเปล่านะคะ แต่จาก The CODA Collaboration นะคะ ก็บอกว่าคนที่ใช้ antibiotic เนี่ยมีถึง ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลยที่จำเป็นต้องกลับมาทำ appendectomy ใหม่ภายใน เก้าสิบ วันค่ะ โดยการใช้ antibiotic มากขึ้นก็มีการ discuss กันนะคะ เนื่องจากคนไข้เนี่ยกลัวการ infection รวมถึงกลัวการใส่ tube นะคะ ในขณะที่เกิดเหตุการณ์โควิดอยู่อะค่ะ ก็เลยทำให้มีการใช้ antibiotic มากขึ้นค่ะ และอีกประเด็นที่น่าสนใจนะคะก็คือออผู้ป่วยอะค่ะได้มีการใช้ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ โควิดวัคซีนนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นวัคซีนที่มีประสิทธิภาพ แล้วก็เป็นคำแนะนำสำหรับช่วงโควิด pandemic ค่ะ แต่ก็มีcase report ออกมาเรื่อยๆนะคะว่ามีผู้ป่วยอะค่ะเกิด acute appendicitis หลังจากที่ฉีดวัคซีนค่ะ โดยเคสที่เราเอามาให้เพื่อนๆดูค่ะ ก็คือเป็น ห้าสิบแปด ปีนะคะ ผู้หญิงที่มี sign and symptom ของ appendicitis หลังจากที่ฉีดไฟเซอร์นะคะไป สี่สิบแปด ชั่วโมงค่ะ โดยไม่ได้มีโควิด infection นะคะ ซึ่งอันเนี้ยค่ะก็คือสรุปได้จาก paper นี้ก็สรุปได้ว่านะคะ mechanism ที่ทำให้ผู้ป่วยมี acute appendicitis ยังไม่ได้ชัดเจนค่ะ ก็คือค่อนข้าง unclear แต่ถ้านับจากปริมาณ case report นะคะ ก็พบว่าคนไข้มี risk of appendicitis มากกว่า general population นะคะ โดยอันที่เราสงสัยมากที่สุดในตอนนี้ค่ะ ก็คือตัว adverse effect ของวัคซีนทำให้เกิด lymphadenopathy แล้ว lymphadenopathy ก็อาจทำให้เกิด appendicitis ตามมาได้ค่ะ รวมถึงคนไข้ที่มี previous infection อยู่แล้วนะคะ การฉีดวัคซีนก็เป็นการกระตุ้น immune response นะคะ ผ่านตัว ที เอช วัน T cell นะคะทำให้ผู้ป่วย develop acute appendicitis หลังจากฉีดวัคซีนได้ค่ะ ส่วนหน้าสุดท้ายนะคะก็เป็น paper ที่เป็น large scale clinical trial นะคะ ที่มีการรวบรวม case report นะคะ ที่เป็น acute appendicitis หลังจากที่ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ในรูปแบบของ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ค่ะ ก็คือโดยสรุปนะคะโควิด pandemic อะค่ะ ก็มี major impact มากสำหรับโรคไส้ติ่งอักเสบนะคะ ไม่ว่าจะเป็น treatment strategy รวมถึง incidence ของ appendicitis ค่ะ กลุ่มเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ